สวัสดีครับ ผมน้ากิ่งนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปัน การใช้งาน Software SolidWorks กันนะครับ ก็ คือ หัวข้อวันนี้นะครับก็เกี่ยวกับการแสดงผลของตัวโมเดลนะครับที่อยู่ใน Assembly นะครับ ก็จากตัวนี้นะครับโมเดลตัวนี้ ปกติเนี่ยครับถ้าหากว่าเราต้องการให้เขาแสดงผลที่ต่างจาก ตัวอื่นนะครับแล้วก็คลิกนะครับที่โมเดลนั้นๆ แล้วเลือกมาที่ Transparency นะครับอันนี้ตัวชิ้นงานก็จะใสขึ้นใช่ไหมครับ อีกที่หนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถทำได้นะครับ ก็คือสามารถที่จะเปลี่ยน appearance นะครับ จากตัวชิ้นงานตัวนี้นะครับ นะครับตัว appearance ตัวนี้ คลิกเลือกปุ๊บนะครับ มาที่ในแท็บของ Advanced นะครับ เลือก Illumination นะครับ จากนั้นนะครับมาที่ข้างล่างนะครับ ก็เลือกมาตรงนี้เลย ตัว Transparent นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะกำหนดไปเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นอันนี้คือสองวิธีแล้วนะครับ และอีกอันนึงนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับว่า part ชิ้นไหนนะครับ ก็สามารถที่จะมาที่ Feature Manager Design Tree นะครับ แล้วก็เลือกตัวโมเดลที่เราต้องการนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่ Component Display เลือกกำหนด Shade นะครับ ให้เขาแสดงผล เช่นตรงนี้อ่ะปุ๊บ ก็จะเป็นการแสดงผลในส่วนของเฉด นั้นๆนะครับ ที่เราต้องการนะครับอ่านะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเปลี่ยนเฉดสีขอบบ้างนะครับ ก็ เปิดนะครับ Open ตัวชิ้นงานตัวนี้มา การเปลี่ยนของสีขอบเส้นนะครับ เวลาเราเปลี่ยนเฉดเป็นเฉดต่างๆพวกนี้นะครับ มันก็จะเป็นสีดำๆนะครับ เป็นสีค่า default นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการปรับเปลี่ยนนะครับ ก็สามารถที่ทำการปรับเปลี่ยนได้นะครับ สีพวกนี้นะครับ มาที่นะครับตัว option นะครับ document property นะครับ model display นะครับ คือตรงนี้นะครับ wireframe slash H L R นะครับ สีนี้นะครับเป็นค่า default ปรับเปลี่ยนได้นะครับ เป็นสีที่เราต้องการที่ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีเขียวกดโอเค นะครับ คลิก เฉดสีตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ assembly บ้างนะครับ เฉดสีก็จะเปลี่ยนตามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับ หรือวิธีใช้ การปรับเปลี่ยนการแสดงผลของตัวชิ้นงานใน assembly นะครับ วันนี้นะครับกิ่งก็จะแชร์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ